ปาติโท อีลูกมักดีอีลูกอัปปี
แม่
มึงมักแบบนี้ติหรอ กูจอบมึงมาโดนแล้ว กูได้ยินตั้งแต่ไทยบ้านเขาเว่าเขาซา ว่ามึงมาให้มันจอกจากใต้ต้นสะแบงเนี่ย
บ่ได้จก
แม่
เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยแม่
มึงไม่ต้องมาเว้า
แม่ครับ
มันเห็นหมดแล้วนี่
แม่ ผมบ่ทันได้โจกผมกำลังสิโจกซื่อๆ
มึงเว้าแบบนี้นี่มึงหยามกูคักๆเนี่ยนี่เหรอ
โอ้ย ยามยังไงครับ
มึงรู้ปะ ว่ากูกับมึงมันคนละสั้น
เอา สิคนละสั้นแนวใดครับ
มึงอยู่สั้นหนึ่งกูอยู่สั้นสอง ปาดโถ
แม่
ตก
โอ้ย แม่ เจ้าก็จะเป็นอยากชนะเขาเนาะ ลงมาข่อยข้านพาไปเอ็กซเรย์
อีแม่ ลงมาแม่
หัวสิกูสิว่าหัวแล้ววันนี้ว่าหัวอย่างนี้
นี่ล่ะมันบ่มีสคริปต์อ่ะ
แม่ยายแม่ยาย
มาหน่อยนี่มันยิ้มอยู่ยิ้มอยู่อยู่
แม่ยายลงมาเดี๋ยวนี้มันเหม็น มันเหม็นลงมาเดี๋ยวนี้
ผู้ใดเป็นคอตูมเจ้า
เห็นหรือยัง ว่ากูกับมึงมันคนละสั้น
โอ้ยผม
แม่ ใจเย็นๆก่อนฟังแอนก่อนได้แม่
จับดีๆนะอันนี้บ่รู้ว่าอีหยังมันของแข็ง
อุ้มบ่
เดียงลงหนีบ่เอาน้ำเดือนี้
แม่แม่
ไม่ใช่นี่เนาะจะเป็นมึน
มันขึ้นไป
แม่ครับ ผมบ่ได้ บ่ท่านนี่มีหยังเสียหายเด้ครับแม่ แม่
แม่
ผมเสียหาเวลาไปบอกกับแม่อยู่
แม่
บ่ท่านนี่มีหยังเสียหายเด้ครับ หมู่ผมกับมาเล่นมันอันนั้น
มันยังก็เครียด
ฝรั่งฝรั่ง
อุบาทอุปโลกแต่แม่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เย็นมาไหวแล้ว
แอน ก็รู้
เวลาเจ้าเว้าเฮ็ดแม่ เฮ็ดหน้าปกติดู
เย้า ก็ว่าสิดราม่าซะนะ
เบิดเลย
ก็หัว
นี่หน่อยเหรอหัวก้อนโม
แม่
บอกว่าดราม่ามันเป็นเรื่องไงมันเป็นเรื่องไงวะ
เอาไหมเอาไหม
เออเอาไหมมิสเตอร์
บ่จบเดี๋ยวตี 3ก็บ่จบหรอกมื้อนี้
มันนี่ล้ำสอดแจง มิสเตอร์ใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ไปเคลียร์ให้
ใจเย็นบออะไรแล้ว ไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยแม่ยาย
นะ ไปเบิ้งดูเอี่ยมึงเห็นอีหยังอยู่
อีแม่
เป็นหยังเป็นหยัง
เขารวยหลายกันแล้ว
เขารวยลายกัน
แม่
โอ้ย
บ่แม่นบ่ได้เกี่ยวกับเจ้าเด้ แมงวัน
แมงวันตอมหมูข่อยแม่
เขาไม่เน่าเหรอตีตัน
ซ่อมคักซ่อมแน่หลายมันบ่ได้อาบน้ำเนาะ
ตื่นแล้วก็เศร้าแม่
เอาดีๆ
เอาเราข่อยสินั่งไล่แมงวันให้ผู้สาวข่อยอยังนี่เลย
เอาดีๆเอาดีป่ะ
อ่าครับครับ
ค่ะค่ะ โอเค เมียภูมิกับบ่
อีกแล้วตี
เมียเย็นเมียเย็น
ภูมิกับกับบ่สั่งเลยดิ
คอยอีกแล้วตี
ผู้ใดหัวคือเอาไม่เด้อ มิสเตอร์ใจเย็นๆ
ใจเย็นบ่ไหวแล้ว
แม่
ใจเย็น
แม่แม่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เขาจกกันแล้ว
เขาจกกันแล้วป้าติด
เดี๋ยวแม่แม่แม่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 จะฟัง
ไปบ้างไหมอีกสิ
มีหยัง
เดี๋ยว
นี่ฮะ ฮะ
แม่ เขารวยลายกันแล้ว
เขารวยลายกันอีกแล้ว
รวยลาย
มานี่มันรวยลาย
รวยลายหัว
รวยลายไม่ได้
ไปยัง
ไปจัดการ
ได้
มันสิออกเจ๊กฝ่าไปเร็ว
มันรวยลายอีกฝรั่งนี่มิสเตอร์มันรวยลายสิดูดู รวยลาย
แม่ พูดแม่
จัดการเองป้าติโถ ป้าติโถอีกี้ไก่น้ำหมาซาชัว
แม่
กูนำหามึงอ้อมบ้านมาเด็กแท้มึงมาอยู่กับผู้ชายนี่บอกฮะ มึงมาไอ้ผู้ชายจกรวยรวยอยู่นี่บ่
แม่
ฮะ
เขาบอกให้
มึงไปยังมึงฮะหมา มึงเอาหมามานะ แซ่
เย่
มึงไอ้เจ้าแล้วเจ้าแซ่
เย่ ขอลองตัว
หัวอีกแล้ว มึงจะหัวเห็นยัง
เดี๋ยว เราเป็นคนเบาเองว่า
ไม่ยังกันหนักตาแตก
เราเป็นคนเบาเองว่า ซีเรียส จบละครแล้วค่อยเป็น เฮฮาปาร์ตี้ แต่ว่าเจ้าเนี่ย
อย่าเผยแชทนะมืออื่นคน แชทที่ฉันบอกว่าเอาจริงจังบ่เล่น
ก็ว่าเขาเรื่องจักเทือเว้ย
เอาไหม
แม่
เอาไหมกอดกันไหมบ่
โอ้ย
กอดกันไหมบ่ กอดกันไหม
อีกและตี
กอดกันไหมกอดกันไหม
มาเร็วๆมันจะบ่จบเรื่องนะ
ไปเที่ยวเดียวเด้อ
จริงจังเด้อจริงจังเด้อหัวบัดนี้เจอดีแท้
เจอใส
สพมันเป็ด ฮะ ไปเบิ่งก็ดูมันเอื้อยมึงมานั่งอยู่นะค่ะน่ะ
ไอ้ปวดหัว
มิสเตอร์นิวใจเย็นๆนะคะมิสเตอร์
ใจเย็นบ่ได้ดอก
ปวดหัวอีหลีดินี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวแม่จัดการเอง
แม่
แม่นมันอีหลีติ
เขาจกกันอีหลีแม่อีหลีแม่ไปเลยไป
ป้าติโท
ว้าย
เลย
ป้าติโท
โจกกันจังได้
ป้าติโท ป้าติโท
โอ๊ยแม่
ป้าติโท ป้าติโทอีขี้ข่าอีน้าหมาซาสวง
แม่
มึงไงโตแบบนี้มึงมาญาติกูอยากอายไทยบ้านไทยเมืองบ่ฮะ มาให้ผู้ใส่นั่งจอดเลยรวยอยู่ใต้ห้องสะแบง
แม่ มันว่าเป็นนังสันแม่ใจเย็นๆก่อนฟังกันก่อน
มึงหัวปาก
มันบ่แม่นคือจังแม่คิดเด้ครับมันบ่มีหยังเสียหายเลยครับแม่
มึงไม่ต้องมาเว้าเลยกูบอกมึงหลายเทียแล้วแม่นบ่ กูบอกมึงหลายเทียแล้วแม่นบ่
แม่อายเราบ่รู้เรื่องอีหยังน้ำเด้อ
มึงเป็นหยัง เอามันไหม
ปล่อยเย้ย
กูบอกมึงหลายเทียแล้ว ว่าบ่ให้มันยุ่งเกี่ยวกับอีแอน กูสิให้มันแต่งงานกับฝรั่งนิ้ว
มานี่เลย
แม่แอนบ่แต่ง
บ่ได้นี่ครับแม่
มากับเราเดี๋ยวนี้
เป็นหยังสิบ่ได้
มากับเรา
แม่
น้ำหน้า
เดี๋ยวนี้
แม่
จังมึงสิมาเลี้ยงอีหยัง
ไอ้บอย
น้ำหน้าจังมึงสิมาเลี้ยงอีหยังบักมันฮะ
ไอ้บอย
เลี้ยงอีหยัง
แม่ ผมฮักลูกสาวแม่ แม่เสียไปแต่งกับผู้อื่นได้จังใด
<laughs> กูสิบอกให้มึงรู้ไว้เด้อความรักมันกินมาได้ น้ำหน้าจังมึงสิเลี้ยงลูกกูคุ้มเหรอฮะ
แม่
ขนาดโตมึงยังเอาเจ้าของมารอดเลย ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้าง รู้จักเจียมตัวลัง ลูกสาวของกู เขาต้องได้แต่งตัวงามๆใส่สุดเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์กับมิสเตอร์นิว เสร็จแล้วเขาก็สิบินไปอยู่อังกฤษนำกัน <laughs> ก็อยากหัวเราะหัวเราะให้ฟันของกูหลุดไปเลย น้ำหน้าจังมึงสภาพจังมึงเหรอ สิมาโยกกับลูกสาวกูสิมาเอากับลูกสาวของกูได้ มึงเตรียมตัวเจ้าของบ้าง นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป กูขอห้ามมึง ห้ามมันยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของกูอีก ถ้าเกิดว่ามึงยังลืมความกู มึงอย่าบาด มึงอย่าหาว่ากูบ่เตือนนะ น้ำหน้าจังมึง กูเฮ็ดในตายคือหมาข้างถนนก็ได้เว้ย จำไหม
แอน ไอ้สิเฮ็ดจังไดแอน ได้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอากไปแล้วจากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด